สวัสดีครับ มาพ้อกับช่างกรศิลป์กินคำโป่มอีกแล้วครับ มื้อนี้เสนอเมนูต้มส้มปลาค่อใหญ่ครับ ต้มเป็นโตเลยครับ นะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ ปลาค่อตัวหนึ่งโลกว่าครับ ตั้งหม้อแล้วก็ทุบข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียม น้ำเดือดแล้วก็ใส่หม้อไปเลยครับ ใบมะกรูดโยนลงไป เกลือ บักเขือเทศ ฮากผักชีครับ ผักชีแห้งครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับ น้ำเดือดแล้วก็ลงแล้วครับ ปลา ต้มเป็นตัวเลยครับ <laughs> โหดๆ นะครับ สไตล์ช่างกรคำโป่มก็แบบนี้แหละครับ เดือดแล้วก็ปรุงเครื่องครับ ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายนะครับพี่น้อง <laughs> น้ำปลาครับ โอ้ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาแดกจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็มันคนบ่ได้เนาะพี่น้อง โตมันใหญ่ <laughs> ซิมแล้วครับ ที่เราก็ใส่ลูกโดดครับพี่น้อง โอ้ย หอมผักชี หอมเปรย์ครับ ใส่แล้วก็ปิดแก๊สแล้วครับ พุ้นน่ะ โอ้ย หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เต็มหม้ออะยะ ตักใส่ถาดแล้วครับ เกือบเต็มถาด โอ้ย คักขนาดพี่น้อง เทน้ำใส่แล้วครับ โอ้ย พอดีครับ พอดีถาด <laughs> บีบบักนาวแล้วครับ บักนาวหวดลงไปเลย ส้มครับ พริกป่นโรยอีกจักหน่อยครับ เพื่อความหอมนะครับ โอ้ย บัดนี้พร้อมแล้วครับ โอ้ย เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อ แซ่บๆ กันครับผม